ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว มาเผยแผ่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปุจฉา 5 ประการ คำว่าปุจฉาก็คือ คำถาม คำถามในทางพระพุทธศาสนาท่านก็ มีหลัก เอาไว้5ประการด้วยกันนั่นก็คือในประการแรก อธิฏฐโชตนาปุจฉา อันนั้นก็หมายถึงว่า มีการถามเพื่อที่จะ สอดส่องข้อความที่ ยังไม่รู้ ยังไม่เห็น ก็คือสิ่งที่ นักเรียนถาม สิ่งที่ คู่สนทนาได้ถาม ก็คือ ตนเองยังไม่รู้นั่นเอง ก็อยากจะรู้ ถ้าเป็นนักเรียนก็อยากจะรู้วิชาการ อยากจะเห็นความเป็นมาเป็นไป ของ คำถามที่ตนเองตั้งคำถามขึ้นมา ก็คือ เพื่อที่จะรู้นั่นเองถามเพื่อที่อยากจะรู้ อยากจะ ได้ มีความรู้ในแขนงนั้นๆ ให้ กับตนเองมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อปุจฉาใน ประการที่สองก็คือทิฏฐ สัง สันทนาปุจฉา ก็คือถามเพื่อเทียบเคียงสิ่งที่ ได้รู้ได้เห็นมาแล้ว อันนั้นก็คือ ตนเองได้รู้แล้วได้เห็นแล้ว แต่ว่าก็มาถามผู้รู้อีกทีหนึ่ง ว่าที่ได้รู้ได้เรียนมาได้เห็นมานั้น มีความถูกต้องอย่างไร เพราะว่าผู้รู้ก็มีอยู่มากเราสามารถที่จะเทียบเคียง ได้ เรา ได้จาก อาจารย์ได้จากผู้ที่มีความรู้นั่นเอง หรือว่าได้จาก คู่สนทนาที่เขามีความรู้ ก็เพื่อที่จะให้แน่ใจ ในสิ่งที่เรียนมาสิ่งที่รู้มาสิ่งที่ได้เห็นมานั่นเองอปุจฉาในประการที่3ก็คือ วิมาติ เจตนาปุจฉา ก็คือถามเพื่อ ตัดความสงสัย บางทีก็มีความสงสัย ในเรื่องที่ได้ยินได้เห็นได้รู้ มา ก็ยังมีความสงสัยอยู่ คือถามเพื่อ ที่จะได้หายสงสัยจะได้ ไม่ติดใจ เพราะความสงสัยนี่ถ้ามีความสงสัยก็จะสงสัยอยู่ร่ำไป แต่ถ้าคู่สนทนาหรือว่าอาจารย์ ท่านผู้รู้ทั้งหลายได้ อธิบายให้ฟัง มันก็จะได้หายสงสัยนั่นเอง ในประการที่ 4 อนุมติปุจฉา ถามเพื่อที่จะได้รับอนุมัติก็คือ สิ่งที่ตนเองรู้มาสิ่งที่ตนเองเรียนมา ถูกต้องหรือไม่ เมื่อถามท่านผู้รู้ถามครูถามอาจารย์แล้ว ถามคู่สนทนาที่มีความรู้แล้ว เมื่อท่านรับรองว่าสิ่งที่รู้ได้เห็นได้เรียนมานั้นถูกต้องแล้ว ก็มีความสบายใจก็จะได้จดจำเอาเป็น ความรู้ ในการ สรรหาในสิ่งที่ ตนเองอยากรู้ต่อๆไป ปุจฉาในประการที่ 5 ก็คือตเถตุกามยตาปุจฉา ถามเพื่อตอบเสียเอง บางที คู่สนทนา ก็มีความเสมอเหมือนกัน เรียนมาเหมือนกัน อยู่ใน ระนาบเดียวกันระดับเดียวกัน แต่เมื่อถามแล้ว ก็ตอบเอง ก็เพื่อที่จะรักษาหน้ารักษาตาคู่สนทนานั่นเอง ไม่ถามเพื่อจะฉีกหน้า ไม่ถามเพื่อที่จะให้คู่สนทนานั้น มีความอับอาย ก็ตั้งคำถามมาแล้วก็ตอบเอง ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ ทำให้ วงสนทนาหรือว่าคู่สนทนาไม่มีความ เสียหน้าเสียตา มีความละอาย นี่เป็น ปุจฉาหรือว่าคำถาม 5 ประการ ใน ทางพุทธศาสนาได้วางหลักเอาไว้อย่างนี้ อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร